ที่ผ่านมาคือทุกเรื่องมันดีมากเลย
อืม อืม นี่ สุดๆอะพี่เนี่ยแล้วก็โปรดิวเซอร์เป็นพี่โต้งกันเนี่ยครับแล้วเขาค่อนข้างโหดด้วยเท่าที่ได้ยินมาก่อน
ก็กิตติศักดิ์
ลูก
ไม่อยากเชื่อเลยว่า
ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
สัญชาตญาณผมผิด
ต้องหาประวัติก่อน
งั้น ฉันว่าเรารีบกลับไปที่รถกันก่อนดีกว่าเฮ้ยรถฉันหายไปไหนเนี่ย
แล้วโดยบังเอิญหรือความตั้งใจของ
ฉันจำได้นี่นะว่ารถจอดไว้ตรงอีตานี่พอดีเลยเนี่ย
จริงๆแล้วหรือเปล่า ภาพยนตร์เรื่อง
นี่รถฉันหายไปไหนล่ะฮะบอกมาสิ
ทะเลสาบของสองชั้น ผู้กำกับ
เร็วเข้าบอกมาสิเร็วเข้า
อิสระ แบบผู้หญิงนะครับพี่โต้งผู้หญิงด้วยนะ
พี่รันแววและพี่แวว
พวกเขาอาจรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถนะฮะ
เข้า
เออถ้าฉันเป็นคุณนะจะไม่ถามพวกนั้นหรอก
กัน เต็มที่เลย
มันน่ากลัวจะตายอ่ะดูสิ
ด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเขาเหมือนถ่ายทอดความจริงความรู้สึก
ขอโทษนะครับคุณสุภาพบุรุษคือว่าบังเอิญคุณเห็นรถผมบ้างไหมครับ
มันเป็นของจริงๆ
โอ้นิสัยแบบนี้เหรอชอบล้อเลียนคนแก่หรือไงฮะต้องการแบบนั้นใช่ไหมงั้นเห็นทีฉันคงจะไม่มีทางเลือกไม่อยากบอกว่าฉันรู้จักศิลปะป้องกันตัวกวากขวาโดด้วยนะจ่อชื่อชอ
เป็นพี่เขาจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่เขาด้วย ทำให้ พวกพี่เขาตั้งใจกันมากๆจริงๆ
พูดถึงพี่รันแว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็
จ่อจ่อ จ่อจ่อจ่อ จ่อ
จริงๆครับเราก็คอยช่วยเราตลอดความที่มันเป็นเรื่องแรกของพวกเรา
จ่อ จ่อ จ่อ
มันจะมีความตื่นเต้นความกดดันตัวเอง
จ่อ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 
แล้วก็เขาเฮ้ยแบบเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะมันผ่านไปได้มันพูดอย่างนี้
ฉันไม่เป็นอะไรมากหรอก
มันเป็นเรื่องแรกของอย่างที่บอกภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่แวร์
ฉันแค่บาดเจ็บนิดหน่อยไม่ต้องห่วง
เป็นโปรดิวเซอร์แรก
เป็นโปรดิวเซอร์แรกที่เป็นโจแล้วก็อีกหลายๆทีมเลยค่ะก็เพิ่งมาทำภาพยนตร์กันครั้งแรก
คนคนกลายเป็นคนโล
โอ้ฉันฉันฉันขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆฉันไม่รู้มาก่อนว่าจะเป็นแบบนี้
ที่จริงฉันไม่เป็นไร
ชาวเดอร์เร็วเข้ามาซ่อนในนี้เร็ว อ้าโอ้ใช่ฉันลืมไปอ้า เร็วอีกเร็วอีก ชาวเดอร์สัญชาตญาณเธอบอกว่ายังไงล่ะคราวนี้
ไปซ้ายครับ
คิดว่าเราพบพวกนั้นหรือยังฮะชาวเดอร์
ผมว่าน่าจะยังฮะ
ลงจากเครื่องวิ่งให้ไวเลย ระวังหน่อยหลีกทางหน่อยครับ
คนที่เคยผ่านมาแล้ว
ออกรถเลยครับ
พวกคุณเป็นใครกันนะ
ออกรถ
เปิดประสบการณ์ ยุคนั้นจริงๆที่ไปสัมผัสกับโลกนั้นจริงๆแล้วก็ มันอาจจะมีประเด็นเรื่องครอบครัว
เจ้าหนูบ้าตัวนั้นมันขโมยรถตามมาด้วย
โจรขโมยรถเหรอนึกแล้วเชียวแย่ที่สุดเลยอะ
คุณผู้หญิงให้ผมอธิบายก่อนคือผมอ่าสเปรย์พริกไทย
สเปรย์พริกไทยเหรอ ฟังดูน่ากินจังได้ สกาเบบีพีมากๆเลยสมควรโดนทั้งคู่แหละ คุณทำอย่างนั้นทำไมกั ละคนผู้เย็น
อ้า
เ
อ้า
<laughs>
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมคุณมีสเปรย์พริกไทยเยอะจังเลยเนี่ย
ฉันเป็นเซลล์ขายสเปรย์พริกไทย ได้รางวัลนักขายยอดเยี่ยมด้วยนะ
อ้าโอ้
โอ้อย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลย
ทุกคนปลอดภัยไหม
ปลอดภัย โชคดีที่เราชนรถที่จอดอยู่พอดี ซึ่งดูไปแล้วก็คล้ายๆรถพวกเรามากเลยนะเนี่ย
ก็รถพวกเรานี่ฮะ
แต่ฉันก็ว่าฉันจอดเอาไว้ตรงหมอนนี่นี่นะ
คุณเข้าใจเป็นคนฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าฮะ
นี่นาย ฉันมีอะไรจะขอเคลมนายหน่อย ฉันพยายามจะเอาอาหารที่ฉันสั่งจากนายทั้งวัน
คุณสั่งเหรอ
คุณสั่งเหรอ
ใช่ นี่ถ้าไม่ว่าอะไร ฉันจะเอาอาหารที่สั่งไปแล้วนะ
สัญชาตญาณผมถูกมาตั้งแต่แรกเลย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบฮะไม่ทิปเลยเหรอ
ฉันจะไม่สั่งอาหารจากร้านนายอีก เด็ดขาด
ให้ตาย โอ้โหแข็งแรงจัง เราจะไปไหนกันเนี่ย
อย่างน้อยเราก็ได้เงินมา
ฉันขอเงินนั่นละกันขอบคุณ ถือว่าเป็นค่าสเปรย์พริกไทยที่คุณใช้ไปทั้งหมดนะ ลองฉีดอีกนิดมะ
อ้า
เอ๊ะเอ๊ะ